วันนี้นะคะชีจะมา unbox ให้ดูแบบจุกๆ อันนี้เป็นกลิ่นที่ติดทนมาก มันสามารถดูดหนองได้แบบถึงรากเหง้าของหนองอะทุกคนทวิตเตอร์แตก เฮ้ย ชีกดมาผิดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Archita Station วันนี้นะคะชีจะมา unbox ให้ดูแบบจุกๆเลยนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยหลากหลายที่นะคะเขาก็จะมีโปรโมชั่นเยอะมากทำให้ชีแบบคันไม้คันมืออยากลองไปหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไอเทมทุกอย่างเนี่ยชีได้มาจากแอป Lazada นะคะถือว่าเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ช้อปปิ้งที่ชีชอบเป็นเบอร์ต้นๆในใจชีเลยนะคะ ซึ่งแบบทุกครั้งที่ชีช็อปเนี่ยชีก็จะคิดว่าชีช็อปแค่นิดเดียวสุดท้ายมันก็จะมาเต็มอย่างนี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ช้อปปิ้งที่ชีรู้สึกว่าไปช็อปแล้วคือคุ้มเพราะว่าราคาค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีอะไรต่างๆ ให้เราแบบได้เลือกเล่นมากมาย อย่างเช่นที่ชีชอบที่สุดตอนนี้เลยก็คือ Laz Beauty Page คือมันจะเป็น trendy beauty ทุกคนชีจะเปิดให้ดูแล้วกันว่าหน้าตาของ Laz Beauty เนี่ยเป็นยังไง คือในนี้เป็นจุดที่มันจะมีคนชี้เป้าแล้วอะว่าเฮ้ยสำหรับสาย beauty อะต้องมาตรงนี้ เขาการันตีได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอน เพราะว่าในนั้นเนี่ยมี Official Brand เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคาแรง แม็กคลินิกอาจจะมีร้านดังใน IG ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ของมาแล้วเราไม่พึงพอใจ สามารถส่งของคืนได้ใน 15 วันด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการส่งง่ายมากๆ ไปเคอรี่หรือว่าเซเว่นใกล้บ้าน แล้วก็ไม่เสียค่าส่งด้วยนะคะ ก็มาดูกันที่กล่องแรกเลยนะคะสำหรับกล่องนี้เนี่ยมาจากร้าน BAEWITHGLOSSY เลยนะคะ ร้านนี้ส่วนมากเขาจะมีของที่มันยังไม่มีขายในเคาน์เตอร์ไทยค่ะทุกคนอย่างพวก Charlotte Tilbury อะไรอย่างเงี้ยชีก็เล็งไว้เหมือนกันว่าชีอยากได้มากแต่คงจะเป็นครั้งถัดไปนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยชีลองมาเป็นตัวนี้เราสั่งของใน Laz Beauty Page เนี่ยเขาห่อมาดีมากๆเลยนะคะ กล่องแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะชีเป็นมนุษย์แบบว่าชอบลองชอบใช้ที่แปะสิวมาก รู้สึกว่ามันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้สิวของชีอ่ะมันหายเร็วขึ้นล่าสุดจะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าเพิ่งดูใน Twitter เลยคือมันมีแบรนด์หนึ่งของเกาหลีนะคะ มีเข็มอยู่ในที่แปะสิวอ่ะ มันเป็นเข็มแบบเล็กๆๆๆๆซึ่งอันนั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ใน Lazada ก็น่าจะมีแต่ว่าต้องไปลองดูนะคะ แต่ว่าชีได้มาเป็นยี่ห้อ Peace Out Acne นะคะ มีทั้งหมด 40 อันเยอะมาก โอ้คือเปิดออกมานะคะ มันก็จะมีซองแยกอีกเหมือนกันนะคะ แยกเป็นทั้งหมด 4 ซองนะคะหุยมันแบบค่อนข้างหนาทุกคน เรื่องความหนาอย่างเงี้ยชีอาจจะแบบไม่ซีเรียสมาก ขอแค่ว่ามันสามารถดูดหนองได้แบบถึงรากเหง้าของหนองอะทุกคน เดี๋ยวจะลองไปใช้แล้วถ้าเกิดว่าดีไม่ดียังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันต่อแน่นอนเลยนะคะ ต่อไปกล่องที่ 2 กันเลย หูเฮ้ยชีกดมาผิดหรือเปล่าอะมันจะเป็นshaping wax นะคะของ Patrick Ta ซึ่ง Patrick Ta เนี่ยถือว่าเป็นช่างแต่งหน้าดาราฮอลลีวูดเลยนะคะ อันนี้มันเป็นแว็กซ์สีน้ำตาล ลองเลยไหมเราจะลองแบบใช้แปรงหางกระรอก คือมันจะเป็นอารมณ์แบบเนื้อแว็กซ์อะเฮ้ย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  เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ ดิวอลิป่ะ มันเหมือนแบบเป็นการลิฟต์คิ้วแล้วก็ติดไปเลย คิ้วชีตอนนี้คือแบบ 360 มิติปะคิ้วชิดตั้ง 3 มิติ 4 มิติ 5 มิติ ทะลุมิติ ทุกคนจะเห็นคิ้วชีแน่นอนนะคะ I love โอเค อันที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย มันคือ RapidLash Eyelash Enhancing Serum เลยนะคะ ก็คือเซรั่มขนตานั่นเองค่ะ ได้มาจากร้าน Gloss and Co นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะชีจะคิดว่ามันไม่น่าจะเห็นผล แต่ว่าไอเนี่ยเป็นคนที่แบบอยากรู้อยากลองไง ใช้มาตลอดเป็นปีค่ะทุกคน ว่ามันเห็นผลแล้วมันก็ได้ผลจริงๆ คือแต่ก่อนนะชีเป็นคนที่แบบไม่มีขนตาเลยต่อให้ขนคิ้วหนาลูกผมแน่น แต่ว่าขนตาคือไม่มีด้วยความที่เราแบบปัดขนตาติดขนตาเก่งมาก ขนตาก็จะร่วงโรยนะคะแต่ว่าหลังๆมาชีใช้เซรั่มบำรุงขนตา และชีรู้สึกว่ามันทำให้ขนตาชีแข็งแรงขึ้นจริง แต่ว่าชียังไม่เคยลองใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะวันนี้อยากลองอันอื่นบ้าง มันกินข้าวเยอะอะพี่กิฟวันเนี้ย เขินเลยอะเฮ้ย มันจะเป็นแบบหัว liquid eyeliner ประมาณนั้นนะทุกคน เนื้อใสๆนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่น แต่ว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวชีจะมาอัปเดตให้ดูให้ฟังกันแน่นอนว่าถ้าเกิดมันดีขึ้นนะทุกคนจะได้เห็นชีพูด กล่องที่ 4 บ้างนะคะผม First Shopping App in Thailand นะ มีทุกสิ่งที่ใจค้นหา นึกถึงแอป Lazada จะนึกถึงแบบพี่เบลล่าเต้นอะ
เสื้อผ้าโซฟาลิปสติกมือถือรุ่นฮิตช็อปมาช็อปมาช็อปมา
เฮ้ย นี่เพิ่งเห็น เขาบอกว่าหนุ่มขอนแก่นน่ะ พี่เวีย เขาแบบว่ารักแฟนเขาสุด เขาเพิ่งลงรูปคู่สุดพรุ่งนี้ book ตั๋วไปขอนแก่นเลยไม่ เราก็เลยแบบว่า support พี่เวียกับพี่เบลล่าเขาหน่อย ที่อันต่อไปคือปังหลาย มันคือยี่ห้อ SOMEKOOLING นะคะ ซึ่งมันจะเป็น hair towel มันก็คือเหมือนแบบว่าผ้าขนหนูสำหรับเช็ดผมโดยเฉพาะเลย ลองมาแล้ว 2-3 ยี่ห้อนะคะ ซึ่งชีก็จะคงจะลองต่อไปว่ายี่ห้อไหนปัง ยี่ห้อไหนเวอร์สุดนะคะ ส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวชีจะแปะไว้ให้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยชีซื้อมาราคาเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อความง่ายที่สุด ถ้าเกิดว่าใครอยากช็อปตามชีนะคะ ก็สามารถกดช็อปได้ที่ลิงก์ใน description box เลยค่ะ ผ้ายี่ห้อนี้มันนุ่มเวอร์ คนที่ผมหนาผมยาวอย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดว่าเราซื้อผ้าขนหนูแบบสั้นแบบผืนเล็กอะ่ะ มันจะพันไม่พอทุกคน เพราะจะไม่สามารถพันผมแบบคุณแพรวัฒนิกาได้ค่ะ
สาจ๋า
แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อันนี้สำหรับคนผมสั้น อ๋อ เป็นแบบที่ครอบอย่างนี้ที่ชีเคยครอบให้ดูแล้วปึ๊บ อย่างนี้นะคะ เฮ้ยแต่วันนี้เดี๋ยวผมเสียทรงอะจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ตัวผ้ามันจะแตกต่างกันเลยทุกคน คือผ้าเนี้ยมันจะมีความแบบขนมันจะยาวกว่า ไม่ได้ขนแน่นเท่าแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า2อันเนี้ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เฮ้ย จริงๆเราน่าจะมีแบบผ้าขนหนูสำหรับแบบวิ่งจ็อกกิ้งอะไรอย่างนี้เนาะเตรียมพร้อมไปออนเซ็นหนึ่ง นี่มันน่ารักทุกคน มันแบบเหมือนแบบซีรีส์เกาหลีปะต่อไปคือเรื่องเล่ามันเป็นอย่างนี้ คือคลิปที่ชีแต่งหน้าไปเที่ยวทะเลอ่ะ มีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้ชีอ่ะเป็นกระบอกเสียง ไม่อยากให้แต่งหน้าลงน้ำคราวนี้ชีอ่ะก็เลยรู้สึกแบบสะเทือนใจมากว่าเราอ่ะควรมีความรับผิดชอบต่อ สิ่งแวดล้อมก็เลยไปจับตัวนี้มา เพราะว่ามันเป็นกันแดดที่แบบว่ารักธรรมชาติ แล้วก็สารเขามาจากธรรมชาติเลยนะคะ ก็คือไม่ใช้สารเคมี ซึ่งมันคือยี่ห้อ PASSUN นะคะ เอาจริงชีอ่านแล้วชีสะเทือนใจจริง เพราะว่าเอ้ยมันคือเรื่องจริง เพราะเราไม่รู้เลยว่ากันแดดหรือว่า makeup ที่เราแต่งเนี่ยมันทำผลเสียหรือว่าทำลายปะการังหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมไว้นะคะ เนื้อมันก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ แล้วทาแล้วก็ไม่วอกด้วยนะคะ นี่ดีอันนี้ดีทาเลย เติมแม่บุญเติมหนึ่ง กล่องที่ 6 มาแล้วค่ะ ทวิตเตอร์แตก คือ Laneige cushion เขียวแบบเขียวมิ้นท์น่ารักมากแล้วก็ในกล่องนะคะเขาก็จะมีตัว refill ให้ด้วยนะคะ 1 อันนี่เลย ความบ้าคลั่งของชีเลยคือชีจัดมา 3 สี เพราะชีไม่รู้ว่าชีจะเอาสีอะไรดี เพราะตอนนี้คือผิวชีสวิงมาก ก็จะมี 21N 23N แล้วก็ 25N นะคะ สีที่น่าลองที่สุดคือ 25N เอาจริงๆ เพราะว่า cushion เกาหลีเนี่ยส่วนมากเขาจะจบมันที่ 21 แล้วก็ 23 นะคะ มันชื่อรุ่นว่า Neo Cushion Matte เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปนิดนึง เฮ้ยสีดีมาก คือสีอันนี้คือสีแอบเข้มกว่าสีผิวชีตอนนี้ด้วยนิดนึงอ่ะ ฉะนั้นชีว่าถ้าเกิดว่าคนที่ผิวแทนกว่าชีนิดนึงคือสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ได้เป็น cushion ที่ฉ่ำวาวอะไร ซึ่งจริงๆแล้ว Laneige เนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆที่มีนวัตกรรม cushion ออกมา ซึ่งแน่นอนแหละว่า cushion ของเขาแทบจะทุกรุ่นคือค่อนข้างดีมากๆเลย กล่องถัดมานะคะ นี่ ซึ่งชีเป็นคนที่แบบบ้าคลั่งน้ำหอมมาก เวลาที่ชีมีอะไรแล้วชีรู้สึกว่าชีชอบมากเนี่ยชีจะต้องแบบมีอันที่สองไว้ให้อุ่นใจ เพราะไม่งั้นจะไม่กล้าใช้อันแรกจนหมด น้ำหอมอันแรกเนี่ยก็คือน้ำหอมของโคเอนะคะ จะเป็นรุ่น Love Story นะคะ เป็นแบบสีที่มันเป็นริบบิ้นสีขาว มี 1 มี 2 มี 3 แล้วก็อันนี้ก็คือรุ่นนี้ก็ชอบมากเหมือนกัน มี 4 มี 5 งงบอกลิ่นเนี่ยมันดีจริงผู้ลายมักหลาย อันนี้ชีบอกเลยว่าถ้าใครที่เพิ่งซื้อน้ำหอมมานะคะ อย่าไปแบบยังไม่ใช้ใช้เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องลองว่าไอ้ตรงหัวปั๊มมันอะเสียหรือเปล่า เพราะมันมีครั้งหนึ่งที่ชีไปซื้อกับปอปอแล้วหัวปั๊มมันพัง และทีนี้เราอะก็ทิ้งใบเสร็จคือทิ้งทุกอย่างไปแล้ว คือเวลามันผ่านไปนานอะทุกคน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าซื้อมาให้รีบลองใช้เผื่อถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ย เราสามารถส่งเคลมได้ใน 15 วันนะคะ เราจะลองฉีดไปก่อน กลิ่นเนี้ยมันหอมแบบลูกคุณน่ะมันใช่เหมือนแบบเหมือนเดินอยู่กลางดอกไม้ คือแบบให้ feel เหมือนแบบ เป็นแบบเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย จะมีอีกอันตุนเพิ่มอีกแล้วเป็นนักตุนค่ะ อันเนี้ยเป็นกลิ่นที่ติดทนมาก ไม่ได้เพิ่งมี เป็นของ Burberry Black Burberry เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายกลิ่นแบบขวดสีใสสีชมพูก็มีนะคะ แต่ว่าคือฉีดนิดเดียวติดทนมาก กลิ่นที่แบบว่าดูรู้สึก fierce fierce มากขึ้นกว่ากลิ่นที่มันดูหอมเหมือนของโคเอนะคะ อันนี้ก็เลยจัดมาตุนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวชีจะสอนวิธีการตุนทุกคนที่ซื้อมาจากร้าน UP FA 53นะคะ ก็คือเราสามารถ search หาร้านค้าก็ได้ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ Laz Beauty Page ก็ได้นะคะ หรือว่าจะหาเลยว่าน้ำหอม Burberry มันก็จะขึ้นเลยนะคะ กดเพิ่มลงรถเข็นนะคะ แล้วก็ไปที่รถเข็น จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอันที่ชีเคยกดไว้แล้ว อย่างชีเคยกดแบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ย มันก็จะมีขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วมันก็จะมีให้เราอะรับคูปองส่วนลดได้ด้วย นี่ เรามาต่อกันที่อันถัดไปดีกว่า หุยอันนี้ บอกเลยว่าสุดก็คือ South Beach Lightening Gel นะคะ มันคือเจลลดรอยดำ เราชีเป็นคนที่แบบชอบวิ่งล้มบางทีออกกำลังกายแบบโดนแบบพวก weight training อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เข่าช้ำต่างๆ ชีก็เลยแบบว่าอยากซื้อพวกที่แบบลดรอยดำ แต่ว่านอกเหนือไปกว่านั้นนะ ก็คือพอซื้อมาแล้วอะแล้วก็ไปอ่านรีวิว ก็ค้นพบเลยว่าแบบมีน้องๆเน็ตไอดอลอะเขารีวิวไว้ใน Q&A เยอะมาก ก็คือว่าตัวเนี้ยสามารถใช้ได้ไปถึงจุดซ่อนเร้นเลย เพราะเป็นแบรนด์ดังจากแคนาดาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปทะเลอะก็คือต้องทา พอไปใส่บิกินี่ปุ๊บ โอ้โห ขาว คือเขาเขียนเลยนะคะว่า gel for sensitive area นะคะ ซึ่งเนื้อมันจะเป็นเนื้อแบบเจลเจลอย่างเงี้ย เฮ้ย เนื้อคือมันไม่ใช่เป็นเนื้อครีมหนักเลยทุกคน คือทาจักแร้ได้ ตัวนี้คือรีบไปตำก่อนจะหมด มาจากจังแซมุนนะคะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ชีชอบมากที่สุดอีกแล้ว ชอบเก่ง ชีลองมาเป็นรุ่น Essential Skin Nude Long Wear Cushion นะคะ รุ่นที่ชีชอบอ่ะมันจะเป็นรุ่นนี้ที่ใช้จริงอะไรจริง เพราะว่ามีขนตาติดอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่มันเป็นตลับรองพื้นที่เคยรีวิวไปนะ ตัวนั้นก็ชอบมากเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยลองมาเป็นแบบรุ่นที่มันแบบอยู่ทนอยู่นาน ซึ่งมันเหมาะกับอากาศบ้านเรามากนะคะ ความเวอร์อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะคือในแพ็กเกจ cushion เขาอะมันจะมีตรงนี้มาให้ ตอนที่ชีไปเรียนแต่งหน้ากับเขาใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือน texture มันเหมือนเนื้อสัมผัสของผิวหนังเราอะเพราะบางทีเหมือนแบบเราจะต้องไปแบบคอย tap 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 ที่หลังมือใช่ป่ะ แต่อันนี้ไม่ต้อง คือเรา tap ตรงนี้ได้เลย มันก็จะเหมือนเอาเนื้อส่วนเกินอะออกไปนิดนึง แล้วก็ค่อยแบบ เติม อันนี้มันก็จะเป็นเนื้อแบบว่า ไม่ได้ matte มากนะคะ หลังมาเวลาที่ชีแบบมาออฟฟิศอย่างเงี้ยทุกคนชีก็จะแบบว่าแค่ใช้ cushion นิดเดียวตบนิดเดียวคือจบเลย จังแซมูนก็มีใน Lazada นะคะผม ต่อไปนะคะแบรนด์ Bobbi Brown นะคะ ซึ่งมาเป็นถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เวอร์สุดอะไรสุด Bobbi Brown Hydrating Water Fresh Cream นะคะชีอะเคยใช้เมื่อสมัยแบบนานมากแล้วน่าจะมี 3-4 ปีแล้วนะคะ แต่ว่ามันหมดไปก็ไม่ได้ซื้อมาใช้ต่อ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ชีกลับมาซื้อต่อเพราะว่าวันก่อนนะชีไปแต่งหน้ากับเพื่อนที่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วเขาใช้ตัวนี้ให้ก่อนแต่งหน้าแล้วชีรู้สึกว่าวันนั้นคือผิวชีแบบปังมาก ช่างแต่งหน้าหลายคนชอบมากๆด้วยนะคะ ซึ่งสามารถลงก่อนแต่งหน้าได้เลย คือทาไปแล้วให้อารมณ์เหมือนแบบเนื้อแบบเย็นๆ feel แบบทำให้ผิวมันเย็นขึ้นจะแต่งหน้าให้สวยนะทุกคน คือเราจะต้อง warm ผิวให้ผิวเรามันแบบทำให้ผิวตื่นประมาณนั้นเลยนะคะ ก็คือเป็นการปลุกผิวที่ดี พรุ่งนี้จะใช้เลย มาถึงกล่องสุดท้ายแล้ว เป็นการ add เพิ่มซื้อใหม่ซื้อตุนอีกแล้วค่ะ ก็คือ Revlon Color Stay นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรองพื้นที่เป็นรองพื้นตำนานเลย ถ้าเกิดว่าใครติดตามชิมาตั้งแต่สมัยแรกๆ ยังไม่ตก สมัยแรก ๆ ที่แต่งหน้านะคะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าชีใช้ตัวนี้ แล้วก็เป็นรองพื้น top ๆเลยอะที่เป็นรองพื้นรับปริญญา แล้วก็รองพื้นหน้าแน่น รองพื้นเจ้าสาว คือรองพื้นที่แบบสุดปังอะทุกคนเนื้อดี คุมมัน ติดทนติดแน่นนะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นกันแดดนะคะของ Anessa ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเป็นกันแดดสูตรน้ำนมนะคะ คือแต่ก่อนนะถ้าเกิดไปญี่ปุ่นน่ะยังไงก็ต้องไปซื้อต้องไปตุนต้อง pre แต่ว่าตอนนี้คือประเทศปิดนะคะ เราก็สามารถช็อปผ่าน Lazada ได้เลยนะคะ ซึ่งแบบว่า Lazada เขามีครบทุกประเทศไม่ว่าจะญี่ปุ่นเกาหลี ยุโรปอเมริกาคือมีหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบเนื้อแบบน้ำนมแบบนี้ โหยวันนี้เราซื้อกันแดดเยอะเหมือนกันนะ ที่แบบว่าเหมาะกับไปทะเลกับกันแดดที่เหมาะกับใช้ทุกวันปังๆนะคะ ซึ่งเนื้อมันก็จะแบบนมนมกว่า อันนี้มันก็จะเนื้อแบบไม่ได้เข้มข้นเท่าของ Passion นะคะ นี่นะคะก็คือการ unbox ของทั้งหมดจาก Lazada เลยนะคะ แต่ว่าชีแอบบอกนิดนึงคือชีมีเคล็ดลับการช็อปค่ะ ก็คือเราสามารถไปกดรับคูปองก็ได้นะคะ หรือว่ามันจะมีโปรโมชั่นบัตรเครดิตเยอะมาก มันมีแบบ 20-30 อันน่ะชีเชื่อเลยว่าหนึ่งในอันที่เราถืออยู่อ่ะมันจะต้องมีในนั้นนะคะ ซึ่งมันก็จะสามารถมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมายเลย แล้วก็ใครอยากช็อปแบบชีนะคะ เดี๋ยวชีจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยว่า แต่ละอันเนี่ยชีช็อปมาจากตรงไหนเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดช็อปได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็วันที่ 4-6 นะคะเขาจะมี Lazada Women Festival นะคะ ที่จะเอาแบรนด์เซเลบนะคะ แล้วก็แบรนด์ดังใน IG เนี่ยมาลดสูงสุดถึง 80%นะคะ แล้วก็เขาจะมีการ collab กันด้วย แล้วก็มีการแจกคูปองส่วนลด 500 บาทด้วยกันนะคะ ก็คือเข้าไปกดรับได้ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลานะคะ แล้วก็อยากได้อะไรนะคะ ก็ใส่รถเข็นไว้เลยค่ะ จากนั้นวันที่ 4-6 ตุลาเนี่ยค่อยกดช็อปในแอป Lazada นะคะ ก็จะได้ช็อปของในราคาที่ปังเข้าไปอีกนะคะ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย